ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Buddy
Crypto Buddy ครับผมผมเบนซ์ครับ
ผมปีเตอร์ครับก็
ความเดิมตอน
เนี่ยทำไมคุณเนี่ยคุณผมคุยกันแล้วว่าผมเริ่มก่อน
อ่ะผมผมไม่แย่งผมไม่
ความเดิมตอนที่แล้วนะครับที่เราคุยกับพี่ซีไว้พี่ซีก็ถือเป็นผู้โชคดีของเรานะครับที่เราแนะนำหลากหลายอย่างเลย
ครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะฮะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพี่ปีเตอร์แนะนำสิ่งที่เรียกว่า all in นะครับแล้วก็ผมเนี่ยบอกว่าเราควรจะเฉลี่ยต้นทุนในการที่จะเข้าซื้อมันนะครับเราเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรนะครับพี่ปีเตอร์
ดี ซี เอ ฮะ
ดี ซี เอ นะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการทักมาคุยกันนะครับผมก็ได้ไปสอนพี่ซีตั้งแต่เรื่องเริ่มต้นเลยเราเนี่ยจะไปซื้อคริปโตเคอเรนซีจากคนอื่นได้ยังไงนะครับซึ่งก็คือซื้อจากคนที่มีอยู่แล้วเราเรียกว่าอะไรนะครับ
ใช่ครับ อืม อ๋อพี ทู พี ใช่ไหมฮะ
peer to peer นะฮะคือการซื้อต่อกันโดยตรงเลย
อ่า หรือในระบบเนี่ยมันจะเป็น
อ่าครับ
พีทูพี เนาะอ่า
ใช่ครับซึ่ง peer to peer เนี่ยเราก็ทำผ่าน Binance ซึ่งเป็นตัวกลางผมเปิดให้พี่ดูเนี่ย
อ่าโอเค
Binance เนี่ยมันจะมีที่เป็น พี ทู พี ที่เราดูได้ว่า
ครับ
rating อ่ะเป็นเท่าไหร่ยังไงแล้วคนคนนี้มีความน่าเชื่อถือเท่าไหร่ที่เราจะไปซื้อเงินจากเขา
ครับ อืมอืม ก็ก็เป็น screening ระดับหนึ่งนะครับก็ก็ช่วยให้เราเข้าใจนะครับว่าเรากำลังทำธุรกรรมกับใครมันไม่ถึงขนาดแบบไม่รู้จักกันเราพอจะเช็คประวัติได้
ระดับหนึ่งเท่านั้นนะ ครับ ครับ อ่า
เรามาอัปเดตกันไหมว่าตกลงคราวที่แล้วพี่ซีนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับผมก็หลังจากที่ไปสอนกันเดี๋ยวเดี๋ยวมีภาพให้ดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อ่า
คุณเบนคะช่วยด้วย
มีอะไรให้รับใช้ครับ
Deposit Bitcoin นี่มันต้องยังไงต่อดีอะ
อันนี้ซื้อจาก พี ทู พี หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นโอเคเลยถ้าซื้อแล้วเนี่ยก็จะไปอยู่ในตรง Funding Wallet ครับ
ได้ละได้ละแล้วไปไงต่อคะ
เสร็จแล้วเลือกเหรียญแล้วกด Transfer ครับ ต้องย้ายจาก Funding Wallet ไป Spot Wallet ก่อน
อ๋อเราซื้อตัวไหนดีอะคุณเบน
แนะนำว่าซื้อ บี ยู เอส ดี หรือ ยู เอส ดี ที ก็ได้ครับขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้ตัวไหนถูกกว่ากันแต่ว่าถ้า ยู เอส ดี ที จากที่ผมเห็นก็จะนิ่งหน่อย
กด บี ยู เอส ดี มาแล้วว่ามือซีมันลั่นนะ
งั้นพี่ transfer ไปที่ Spot Wallet เลยครับ
โอเคโอเคแต่แบบงงจังเลย
ครั้งแรกก็จะแบบนี้ครับผมอธิบายเรื่อง wallet นิดนึงแล้วกันฮะตัว funding wallet เนี่ยเอาไว้ทำ peer to peer นะครับหรือว่า gift card ส่วน spot wallet อ่ะเอาไว้เทรดเงินในตลาดครับ earn wallet เนี่ยก็จะเอาไว้ลงทุนในรูปแบบอื่นเช่นฝากเงินหรือว่าปล่อยเงินให้คนแรกครับ
<laughs> ดีจังโอเคโอนเรียบร้อยแล้วค่ะโอนแล้ว
พอโอนเสร็จพี่ซีก็กด บี ยู เอส ดี ในหน้า Spot เลยครับเสร็จแล้วไปเลือก บี ที ซี ต่อที่หน้าแรกครับ
อันนี้มันต้องกด deposit หรือ transfer อะคะ
ใจเย็นครับพี่ซี <laughs> ระวังระวังมือลั่นขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ Market เนี่ยเท่ากับราคาซื้อราคาตลาดก็คือเป็นเป็นราคาปัจจุบันนั่นเอง แล้ว Limit เท่ากับเราต้องตั้งราคาที่อยากจะซื้ออยากซื้อเท่าไหร่ก็ตั้งรอก่อนได้ครับพอราคามันถึงเนี่ยเราก็จะได้เหรียญนั้นตามราคาที่ตั้งไว้ครับ
โอเคสุดยอด
ถ้าราคามันตกลงมาไม่ถึงเนี่ยก็คือเท่ากับเราตกรถแล้วนะครับ
ยังไงต่อคุณเบนซ์อยากกดแล้วเร็วๆตอบเร็วๆพิมพ์ไว
ก็ไปต่อที่ Market Order ครับทีนี้เราเลือกได้ฮะว่าจะใส่ amount หรือว่าใส่ total เลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยครับ
ๆ สรุปแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเรื่องของการลงทุนที่ใหม่มากเลยแล้วรู้สึกแบบงงงตื่นเต้นมีศัพท์แสงศัพท์สูงอยู่เยอะมากที่จะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจก่อนที่จะเอาเงินเราลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่วู่วามดีกว่าเงินมันหามายากอะค่ะอยู่ดีๆจะเอาไปใส่กับอะไรเนี่ยเราก็ต้องรู้จักมันใช่ปะเรื่องแรกเลยที่ซีเรียนรู้ก็คือซีใส่ไปกองแรกก่อนนะคะคือค่อยๆหย่อนไปเนี่ยตอนแรกเนี่ยอย่าบอกเลยไม่ถึงแสนใส่ไป สองหมื่น ก่อน ห้าหมื่น ดูก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ล่าสุดใส่รวมไปประมาณ สองแสนห้าหมื่น ผลที่เกิดขึ้นก็คือมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ดูหวือหวาเยอะมากค่ะเพราะว่าจะเป็นในด้านสายออมนะคะแล้วก็คุณเบนก็จะแชทมาบอกซีอยู่เรื่อยๆว่าแบบเออทำไมเราไม่ไปลงทุนกับแบบแพลตฟอร์มสายออมแบบพวกซิปมงซิปเมกเลยอะไรอย่างเงี้ยลองดูซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะที่ทำให้เรารู้ว่าในโลกนี้ของการเล่นคริปโตเคอเรนซีมันมีมากกว่าแค่การแบบ turn เหรียญหวังที่จะได้เหรียญเฝ้ารอดูเหรียญที่มันเติบโตเติบโตเติบโตสายแบบคนที่ระมัดระวังค่อยๆเรียนรู้ไปจะค่อยๆทำวิธีในการออมเงินหรือฝากเงินก็เป็น way ที่ดูแล้วแบบเอออนาคตมากเลยอะสมัยนี้เขาไม่ฝากเงินกับธนาคารแต่จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่กลัวน้อยลงเนี่ยออกไหมกลัวน้อยลงเพราะว่ารู้จักมันมากขึ้นแล้วในมิตินี้เดี๋ยวจะเอาเงินสะสมเล็กๆน้อยๆที่ได้เอามาต่อยอดลอง stake ดูบ้างคำเตือนค่ะก็จงใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะถึงจะมีสตางค์
หลังจากที่เราสอนกันไปเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะแล้วเราก็บอกว่าโอเคเรามาวางแผนกันเราจะ ดี ซี เอ แบบนี้นะครับพี่ซีบอกว่าเฮ้ยพี่รู้สึกว่าตัวเลขมันเยอะมากแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ถนัดนะครับแล้วด้วยความที่ช่วงนี้พี่ซีเขายุ่งๆนะครับเป็นสาวที่งานรัดตัวมากๆคนหนึ่งก็เลยบอกว่าถ้างั้นพี่แช่ไว้ก่อนแล้วกันเหมือนเอาเงินไปฝากไว้เป็นฝากประจำก็เลยเอาไป
ครับ อืม ครับ อืมครับ
stake ไว้สิ่งที่เรียกว่า stake เนี่ยผมอธิบายนิดนึงก็คือแต่ละแบบอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่หลักๆแล้ว
ครับ
stake คือการที่เราเอาเงินเนี่ยไปแช่ไว้นะครับบนแพลตฟอร์มหรือว่าบนผู้ให้บริการเจ้าหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะให้ดอกเบี้ยเรามาเป็นรายวันนะครับโดยที่เขาก็จะมีตัวเลขบอกคำนวณไปวันต่อวัน
อืม
จริงๆแล้วมีคำถามมาเยอะเหมือนกันครับว่าตกลงที่เราแนะนำพี่ซีให้ซื้อ
ครับ
Bitcoin Bitcoin คืออะไรแล้วทำไมมันถึงมีมูลค่าอะไรแบบนั้นทำไมเราถึงเชื่อใน
ครับ
Bitcoin เป็นคำถามที่ถามกันเยอะนะถามกันเยอะนะ
จริงๆ Bitcoin เนี่ยมันมีหลายประเด็นก่อนเนาะประเด็นแรกก่อนคือคนตั้งคำถามก่อนว่า
ครับ
Bitcoin เนี่ยมันเป็นเหมือนเงินไหมอ่ะมันเป็นเงินหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งตัว
อืม ครับ
Bitcoin เนี่ยมันเป็นการลงทุน
อืม
หรือเปล่า เพราะว่าคนเนี่ยก็ก็มาดูแล้วก็เห็น value ใน สอง แบบใช่ไหมครับว่าเอ๊ะถ้าวันนี้เราจะมองฐานะว่า
อืม
Bitcoin เนี่ยเปรียบเสมือนกับเงินได้ไหมเป็น
อ่า
exchange currency ถ้าเกิดเราเล่าย้อนกลับไปหน่อย อดีตเลยเนาะเราใช้ทองคำนะทองคำเนี่ยเป็น
อ่าก็คือใช้กันมานานแล้ว
ใช่เป็นสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยใช้ในการสื่อกลางนะครับในการแลกเปลี่ยนเนี่ยมากกว่า สี่พัน ปีแล้วนะครับ
อ่าแต่จริงๆต้องบอกว่าก่อนยุคหน้านั้นก็จะมีการแลกหมูแลกไก่แลกด้วยเกลือแลกด้วยเครื่องเทศอะไรก็คือ
อืม อ่าโอ้ นะฮะก็เหมือนที่ใครค้าค้าม้าอะไรที่ก็มาแลกไงเออนะ
ใครใครค้าม้าค้าใครใครเสพม้าเสพ
ใช่ใช่เหรอคุณจะเสพม้าตรงนี้ในรายการเลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ก็คือเอาเอาหมูเอาไก่มาแลกอะไรกันนะครับอันนี้ก็เป็นอิสระแต่ว่าทองคำเหมือนเป็นอะไรที่ยอมรับแล้วก็ตกลงตัวหน่วยกันได้ดีที่สุด
อ่าครับ เป็นตัวกลาง
อ่าใช่เป็นตัวกลางนะครับแล้วพอหลังจากยุคหนึ่งนะครับพอรู้สึกว่าทองคำเนี่ยมันยุ่งยากนะครับยุ่งยากในความหมายของอะไรก็คือมันหนักคุณลองคิดสภาพว่าถ้าคุณต้องแบกทองจากบ้านไปซื้อของเนี่ย
อ่า ครับ อ่า ครับ
คุณว่ามันเหนื่อยไหม
เหนื่อยฮะ ในสมัยก่อนนี่จริงๆไม่มีรถด้วย
อืมเพราะนั้นมันก็เลยเกิด concept ที่เรียกว่าตั๋วเงิน
ตั๋วเงิน
นะครับตั๋วเงินเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับใบสำคัญนะครับที่แสดงให้เรารู้ว่าเรามีสิทธิ์ในทอง
อ่าครับ อ่า มีทองอยู่เท่าไหร่
นะครับ อ่าใช่
อ่าครับ
และพอเราเอาไปใช้เงินใช้อะไรเนี่ยคนที่ได้รับเนี่ยก็จะรู้ว่าอ๋อจริงๆคนนี้มีทองนะอ่าก็เลยเป็น
ใช่ครับ
basic นะครับในการเกิดขึ้น
มีทองเรียกเป็นพี่
มีเงินเรียกเป็น
น้อง
อ่าแล้วถ้ามีเมีย
เป็นนัดมีเมีย เอ้ย นัดมีเลียอันนั้น
โอ้
โอเคกลับก็แสดงว่าทองเอยเงินเอยเนี่ยมันมีคุณสมบัติของมันอยู่
โหคือที่มา ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ผมอยากจะขอเปรียบเทียบนะฮะระหว่างทองเงินแล้วก็คริปโตเคอเรนซีที่ชื่อว่า Bitcoin เนี่ยเราสามารถมาเปรียบเทียบคุณสมบัติมันแบบช็อตต่อช็อตเลย
ครับ อ่าได้จริงๆอันนี้มันมีหลักการทางเศรษฐศาสตร์นะครับเราสามารถแบ่งแยกไอ้หลักการโดยทั่วไปเอาเป็นว่า
ได้ไหมฮะ ครับผม
commonly มากๆนะครับประมาณแปด
ครับ
เกณฑ์
แปดเกณฑ์
ในการที่จะบอกว่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันนับเป็น
นะครับ
currency exchange ได้ไหม
ข้อแรกนะฮะเรื่องของความคงทน
ครับ ความสำคัญของการคงทนคือถ้ามันถูกใช้ในลักษณะความเป็นตัวกลางนะครับ
ครับผม
เราไม่สามารถจะอ้าวเบนซ์เอาไปนะครับแล้วสักพักเบนซ์ก็รู้สึกว่าเฮ้ยของนี้มันค่อยๆหายไป
อย่างเช่นถ้าเราใช้เหล็กที่ให้ผมมามันขึ้นสนิมปุ๊บผมขัดขัดขัดหายแล้ว
อ่า อ่าโดนกัดกร่อนหายน้ำหนักหายนะครับอันนี้ก็เริ่มไม่
อ่า ครับ
durable แล้ว
ก็ไม่คงทนหรือถ้าเป็นแบงก์โดนเผา
ถูกต้องนะครับ อ่าเขาก็อาจจะหายไปนะครับแต่ว่าจริงๆอย่างที่บอกคริปโตเป็นยังไง
อ่า คริปโตเนี่ยมันเป็น Data เนอะถ้าถามว่ามันมีความเสถียรภาพแค่ไหน ผมมองว่ามีค่อนข้างสูงด้วยเพราะว่ามันก็อยู่ตรงนั้นไม่สามารถสูญหายหรืออะไรได้
อืม อันนี้คุณต้องขอบคุณเทคโนโลยีอะไรบล็อกเชนหรือเปล่าเพราะว่าการที่มีบล็อกเชนเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะยืนยันนะครับในทุก
บล็อกเชน นะครับ
transaction ที่เกิดขึ้นนะครับว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า
อ่าข้อสองนะครับเป็นสิ่งที่หายาก
หายากผมเคยไปอ่านมาเขาบอกว่าจริงๆทองคำทั่วโลกเนี่ยมีอยู่ประมาณสามสระโอลิมปิกเท่านั้นพอมันมีอยู่จำกัดเนี่ยมันทำให้ตามหลักเศรษฐศาสตร์นะ
ครับ ครับ อืม
demand supply ใช่ไหมของที่หายากๆมีน้อยๆมีจำกัดราคาเป็นไง
อ่าครับ ก็จะมีมูลค่าขึ้นมา
อ่าถูกต้องนะครับทองเป็นหนึ่งในแบบนั้นแน่นอน
ครับ อ่า
แล้วเงินล่ะ อ่า
Fiat Money เนี่ยมันถูกพิมพ์ขึ้นมาจากรัฐบาลของแต่ละประเทศ
ใช่แต่จริงๆถ้าเกิดเราถ่ายกันไปยังบอกมันอยู่กับทองเนาะมันยึดโยงเดียวกันใช่ไหมเพราะมันต้องมี
อ่าใช่ครับ
supply บางอย่างมา back up หรือเปล่ามันถึงได้เกิด
อ่า
concept นี้ด้วย
จนกระทั่ง
อ่าจนกระทั่งอะไร
จนกระทั่งเมื่อไหร่เอ่ย
ก็อเมริกานะ
<laughs> อเมริกาฮะหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
<laughs> สหรัฐนะ อ่า อืม
ประกาศเลยครับว่าเราจะไม่เอาทองเนี่ยมาเป็นสินทรัพย์ที่
เป็น backup
back up ค่าเงิน
ให้กับ fiat money นะครับ
นะครับเพราะนั้นเราบอกว่าเราอยากจะปริ้นเท่าไหร่เราก็ปริ้นแล้วทองเดี๋ยวค่อยว่ากันเราจะซื้อมาเป็นสำรอง
แต่แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังมีหลายประเทศนะครับที่ยังคงต้องมีสิ่งที่เป็นตัว
ครับ
exchange บางอย่างเพื่อ back up ตรงนี้อยู่นะครับ
อืมก็คือซื้อมาเป็น reserve เราอาจจะไม่ได้บอกว่า reserve เนี่ยมีมูลค่าเท่าเงินที่เราปริ้นจริงๆแล้วเขาก็ปริ้นเท่าไหร่ก็ได้เพราะนั้นมันเกิดการเฟ้อได้แต่อย่างเช่นเวเนซุเอลาที่นึกจะปริ้นอะไรก็ปริ้นเงินเฟ้อขึ้นมาเกือบล้านเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่ใช่ ครับ อืม อ่า อ่า ถูกต้องอันนี้ก็เลยเป็น
ใช่ไหมฮะ
risk หนึ่งแล้วกันเนาะของเรื่องของ fiat money แล้วถ้าเป็นกลับมา
อืม ครับ
crypto crypto เป็นไง
เอาแค่ Bitcoin ก่อนเพราะเราพูดถึง
อืม
Bitcoin
ครับ
วันนี้นะฮะ Bitcoin เนี่ยมี total supply ครับ
ครับ
มีจำนวนจำกัดอยู่ที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ล้าน Bitcoin เท่านั้น
อืม
ไม่ว่าคุณจะมี Bitcoin เท่าไหร่แต่สุดท้ายรวมกันไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ล้านใช่
ก็นับได้ว่าคริปโตเนี่ยเข้าเกณฑ์เกณฑ์ที่สองก็ผ่าน
อ่าเป็นสิ่งที่หายากเพราะว่า
อืม
ทองต้องขุดพี่เคยขุดทองไหมฮะ
เอ่อยังไม่เคยฮะแต่ได้ข่าวเบนซ์ถนัดล้างตู้เย็นใช่ไหมฮะ
ยังไม่เคยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะอันนี้ มีเสถียรภาพในคุณค่าของมัน ตรงเนี้ยใช้คำว่า
อืม
fungible
ต้องใช้หูไหมฮะ Fungible
ไม่ใช่ อันนั้นอันนั้นฟังเฉยๆผมมี
อ๋อ
ห้าร้อย บาทวันนี้ผมบอกว่าแบงค์ห้าร้อยเนี่ยมีห้า
ครับ อืม
ใบ
ครับ
ทุกใบมี ห้าร้อย บาท อันนี้คือ fungible คือทุกๆใบเนี่ยมีมูลค่าเท่ากัน มีความเสถียรของมัน
อ๋อ ก็คือการแลกเปลี่ยนมันเนี่ยเท่ากัน
ไม่ใช่ว่าผมเอาอ่าใช่ไม่ใช่ว่าผมเอาแบงค์ห้าร้อยมาให้พี่แล้วพี่บอกแบงค์ห้าร้อยนี่มีมูลค่า
อา
สี่ร้อย ไม่ได้
อ๋อ ก็คือมูลค่ามันเนี่ยเท่ากันใช่ไหมครับในทุกๆรูปแบบ
นะครับ อ่า ถ้ามันมีอ่าหน้าตาเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ
ครับ
มีคุณสมบัติเหมือนกันเป๊ะ
อืม
มันควรจะมีมูลค่าเท่ากัน
อา
อย่างเช่นทองแท่งถ้าเราเป็นแท่งเท่านี้ก็มีมูลค่าเท่านี้บาท
ครับ อืม
ถ้าเป็นแท่งเท่าเดิมเนี่ยมันไม่มีทางเป็นมูลค่าอื่นได้
อา
นะครับ
ก็คือมันมีมาตรฐานใช่ไหมอุ๊ยอันนี้คริปโตสบายเลยพอทุกอย่างเป็น Data โอ้โฮคุยกันง่าย
ใช่แล้ว นะครับ โอ้คริปโตสบายฮะ ใช่ ข้อถัดมาครับเป็นสิ่งที่มีลักษณะเหมือนกันคืออะไรลักษณะเหมือนกันคือ
ลักษณะเหมือนกัน
มันคงไม่มีนะฮะว่าวันนี้ผมบอกว่า ห้าร้อย บาทผมเป็นกระดาษแต่ ห้าร้อย บาทผมก็เป็นพลาสติกด้วยและ ห้าร้อย บาทผมก็เป็นเงินที่เป็นเหรียญออกมาด้วย แล้วผมบอกว่าทั้งหมดเนี้ยใช้จ่ายได้เหมือนกันอยู่ในที่เดียวกัน
อืม
วันนี้ผมเอาแบงค์พลาสติกให้พี่พี่ไม่รู้จะทอนให้ผมเป็นอะไร
จริงแล้วเงินเนี่ยมันก็มีทั้งแบงก์ทั้งเหรียญนะเนาะแต่ในในมุมของการ
ครับ
exchange เนี่ยมันก็คือ currency เดียวกัน
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะก็คือเหมือนกับว่าอย่างรูปแบบในการจ่ายเนี่ยมันเป็นแบบนี้
ใช่ครับ มันควรจะเป็นเหมือนกัน
อ่ามันก็ต้อง accept ได้
ทุกวันนี้เราแค่เปลี่ยนจากการโอนจ่ายธรรมดาขึ้นมาเป็นดิจิตอลอันนี้ไม่นับเราก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นหน้าตาเดิมมันเป็นสิ่งสิ่งเดิมอยู่
อืม
สะดวกพกพาไปในที่ต่างๆทองเป็นไงฮะ
โอ้โฮ
โอ้โห
เราเพิ่งพูดกันไปว่าเหนื่อยนะหนักด้วยนะฮะก็ก็จะลำบากหน่อยในการพกไปนะครับแต่ถ้าเป็น
ครับ ครับ ครับแต่ว่า
Fiat Money นี่โอเคนะครับเพราะทุกวันนี้ก็พกธนบัตรกันไปก็โอเคอยู่
อ่ะพอได้ ใช่แต่ก็เข้าสู่ยุค cashless ละพร้อมเพย์เอ่ยอะไรเอ่ยล่าสุดก็คือรัฐบาลเราก็มีส่วนร่วม
ครับ อืม อ๋อคนละครึ่งนะครับ
อ่าคนละครึ่งนะครับหมายถึงว่าสั่งข้าวมาจานหนึ่งผมกินครึ่งหนึ่งแม่ค้ากินไปครึ่งหนึ่ง
โอเคดีครับ อา
ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยอมรับกันได้โดยทั่วไป
โอ้เป็นคำถามที่ที่ต้องถามแหละนะเพราะว่าอย่างสมมุติทองเนี่ยอะทุกคนก็เข้าใจนะเห็นกันมา
อืม อืม
สี่พัน กว่าปีแล้วมีประวัติศาสตร์วันนี้ฉุกเฉินทองไปขายก็มีเงิน
อืมเพราะหลายๆคนก็พูดว่าทองเป็นอะไรนะฮะ
นะใช่ไหม
safe haven
อาเป็น safe haven ก็คือเหมือนกับเป็นแบบพื้นที่ปลอดภัย
อ่าครับ
นะครับที่ทุกคนเนี่ยเวลาเกิดอะไรขึ้นมาก็กังวลใจก็จะไปซื้อทอง
อ่า ไม่ว่าจะเป็นอ่าสงครามนะครับโรคระบาดการล่มสลายทางการเงินมันจะทำให้ทองเนี่ยอยู่ดีก็มีมูลค่าพุ่งสูงขึ้น
อืม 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 ถูกต้องนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องยอมรับเหมือนกันนะครับ
นะครับ อืมแต่จริงๆแล้วทองเป็น safe haven หรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับจักรยานเอ้ยวิจารณญาณของแต่ละคน
เออแต่ Fiat Money เนี่ยก็จะเป็นในสถานะตามของตัวกลางที่ออกแล้วกันใช้คำว่ารัฐไหนที่เขา
อืม
back เนี่ยตัวเนี้ยความเชื่อมั่นในตัวเนี้ยก็อยู่ที่รัฐแหละ
อ่า ซึ่งถ้ารัฐไม่ดีมันก็จะหลวม
อืม ก็จะหลวมเออโอ้โฮยังจะเล่นกันด้วยเออนานๆจะเล่นตรงกันนะฮะแต่ในมิติของคริปโตเนี่ยมันแตกต่างกันละเพราะว่าด้วยความที่คริปโตเนี่ยไม่ได้มีตัวกลาง
สุดยอดไปเลยพี่ อ่า อ่าครับมันถูกขุดขึ้นมาใช่ไหม
นะไม่ได้มีตัวกลางมันไม่มีคนที่เป็นเหมือนกับคอยกำกับแล้วกันว่าเฮ้ยอย่างถ้าเป็นค่าเงินเนี่ยเราบอกได้ว่าเฮ้ยพอพูดถึงดอลลาร์
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ทุกคน point ไปที่สหรัฐอเมริกาได้
อ่าใช่ครับ
นะครับแต่พอพูดถึง Bitcoin เอ๊ะเรามองไปที่ใครดีล่ะพอมันไม่มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นคนกุมปังเหียนนี้ไว้นะครับ
ครับผม
เราก็จะรู้สึกว่ามันถูกกระจายออกไปมันไม่มี
อ่า
governor
ก็คือสิทธิ์ที่จะควบคุมมูลค่านี้จริงๆแล้วเป็นของทุกคน
ถูกต้อง อืม
นะครับยกเว้นคนนี้อาจจะมีคนถือเยอะหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันกระจายไปถึง
ครับ อา ถูกต้องครับ
อ่า
ก็ด้วยข้อดีนี้แหละทำให้ตัวมันเองมีมูลค่า นะครับเพราะมันไม่มีใครสามารถกล่าวอ้างถึงมันได้เต็มร้อยนะครับส่วนในเรื่องความยอมรับก็ต้องยอมรับว่าประวัติของ
ครับ อืม
Bitcoin ก็มีมาไม่น้อยนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าถ้าผมถามผู้ชมรายการผมก็ได้ว่าผมให้หนึ่ง
อ่า
Bitcoin เอาไหมทุกคนเอา
อ่าใช่
อันนี้ตอบได้แล้วว่าทุกคนยอมรับในมูลค่ามันนะครับเพราะว่ามันมีอยู่จริงนี่นี่ข้อสุดท้ายยัง
อืมใช่ครับ ยังครับจริงๆมันมีอีกนิดๆหน่อยๆ
อ่าอ่ายังไง
วิธีการที่มันสามารถแบ่งเป็นมูลค่าย่อยๆได้ซึ่งเมื่อกี้เราพูดไปแล้ว
อ๋อ โอเคอยู่ในข้อยอดก็คืออันนี้ทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นเกณฑ์คร่าวๆแปดข้อที่ถือว่าคริปโตเป็นไงครับสอบผ่านไหมฮะ
อ่าครับ อ่าใช่ ครับ ผมว่าสอบผ่านนะในความคิดผมตอนนี้มันเหลือแค่ว่าเอ้ยในอนาคตเนี่ยมันจะมีคนยอมรับมันมากขึ้นไหมเอาไปใช้มากขึ้นไหม
อ่าสอบผ่านทุกข้อ ครับ
โอเคฮะวันนี้นะฮะเรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่าคุณผู้ชมได้อะไรจากเราไปบ้างครับพี่ปีเตอร์ครับ
แน่นอนครับต้นรายการเรื่องของพี่ซีนะครับมันตอบแล้วว่าความจริงแล้วนะครับไม่มีอะไรเหมาะกับทุกคนแต่ละคนเนี่ยมีเส้นทางของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนศึกษาอย่างจริงๆนะครับแล้วก็เลือกดูอะไรเหมาะกับตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็น
อ่าครับ ใช่
ดี ซี เอ หรือจะ all in ไปเลยนะครับหรือ stake นั่นแล้วแต่นะครับอันนี้เป็น
หรือจะเทรดแบบไหนก็แล้วแต่นะครับก็ต้องศึกษาก่อน
อ่าถูกต้องครับ ถูกต้องและคำถามถัดมาที่ทุกคนมักจะถามว่าทำไม Bitcoin น่าสนใจมันจะเป็นสกุลเงินได้ไหมหรือมันเหมาะกับการทำ
อืม
investment อะไรหรือเปล่า
อืม
วันนี้เราก็พอเปรียบเทียบให้เห็นภาพกันบ้างแล้วนะครับ
ในเชิงของคุณสมบัติ
ซึ่งเรียกว่ายังมีอีกเยอะเลยนะครับที่จะต้องแนะนำกันอีกนะครับ
ใช่ครับ นอกจากตรงนั้นเรามีเรื่องของ ดี ซี เอ พี ทูพี
อ่า
ที่เราพูดกันไปด้วยนะครับแล้วก็ถามว่าทำไมเรามองว่า
ใช่ครับ
Bitcoin จะราคาขึ้นนะครับจริงๆแล้วถ้าหลายๆคนพูดกันหลายๆคนก็บอกว่า Bitcoin เนี่ยจะเป็นเหมือนกับทองคำที่เป็นดิจิทัลเนื่องจากคุณสมบัติที่เราเปรียบเทียบมาเมื่อกี้มันมีความแบบว่าดีมากๆเลยมันก็เลยมีการหามาใช้กันแลกเปลี่ยน
ครับ เป็น New Safe Haven นะ
ใช่ใช่ครับจริงๆมันก็มีหลายปัจจัยเนาะสำหรับคลิปหน้าฮะใน
อ่า
อี พี ถัดไปนะเราจะพูดถึงเรื่องของ Alternative Coin และ เอ็น เอฟ ที
อย่าลืมติดตามกับพวกเรานะครับพวกเราชาวคริปโต
บัดดี้นะครับกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ไปให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ศัพท์หนึ่งที่รู้จักไม่ได้ต้องคือ โฟโม่
FOMO เนี่ยก็คือนมไอ้นั่นโฟมดเฮ้ย
<laughs> นมกล่องก็มา
นะครับ FOMO คือ fear of missing out นะครับอาการกลัวว่าจะตกรถหรือว่าซื้อเข้าตามเขาไม่ทันแล้วราคามันขึ้นไปสูงนั่นืเอง
ครับ อ ม
ครับผม
ครับ